สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ โตโยต้าอินเตอร์ยนต์นะครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวิดีโอสั้นๆนะครับแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ โตโยต้านะครับวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังนะครับผมว่าการทำงานเป็นอย่างไรนะครับมีกี่แบบนะครับผมอย่างที่เห็นในที่รถนะครับดังนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์แบบสี่จุดนะครับซึ่งจะทำงานในแนวตรงนะครับผมแล้วก็แนวทะแยงด้านข้างนะครับด้านมุมนี้นะครับ การทำงานของมันเงื่อนไขนะครับก็จะอยู่ในส่วนของตำแหน่งเกียร์นะครับต้องเป็นเกียร์ถอยนะครับผมเซ็นเซอร์ด้านหลังจะทำงานนะครับเมื่อมี วัตถุหรือสิ่งของนะครับที่อยู่ท้ายรถนะครับแล้วก็เวลาเราถอยมานะครับถ้าใกล้วัตถุนั้นๆนะครับเซ็นเซอร์นี้นะครับก็จะทำงานนะครับผมจะมีสัญญาณตรวจจับสิ่งของนะครับ แจ้งเตือนไปยังในตัวรถนะครับว่า มีสิ่งของอยู่ด้านหลังนะครับนะถ้าอยู่ในแนวตรงก็จะมีตัวตรวจจับสองตัวนะครับตรงนี้นะครับและด้านข้างนะครับก็จะมีอยู่ตรงนี้สองตัวนะครับการทำงานนะครับเดี๋ยวไปดูในตัวรถอีกทีหนึ่งนะครับว่าการแจ้งเตือนของเซ็นเซอร์นั้นจะแจ้งเตือนอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปที่ตัวรถกันนะครับ อ่านะครับเซ็นเซอร์นะครับนอกจากด้านหลังแล้วนะครับมันก็จะมีเซ็นเซอร์ตัวกะระยะด้านหน้านะครับซึ่งจะทำงานเหมือนกันนะครับเมื่อมีวัตถุ ที่เราเข้าใกล้นะครับหรือว่าเรามองไม่เห็นแล้วเราขับรถจะไปชนหรือเฉี่ยวนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะร้องทำงานเตือนนะครับผม นะฮะเดี๋ยวเราไปดูในตัวรถกันอีกทีว่าลักษณะการทำงานเตือนของเซ็นเซอร์ด้านหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ อ่านะครับมาถึงการทำงานแจ้งเตือนในตัวรถนะครับเมื่อเราอยู่ตำแหน่งเกียร์ถอยนะครับผมนะฮะอยู่ตำแหน่งเกียร์ถอยนะครับเซ็นเซอร์จะทำงานนะครับร่วมกับกล้องถอยหลังนะครับสำหรับรุ่นที่มีกล้องถอยหลังนะครับจะทำงานร่วมกันด้วยนะครับเมื่อเราเข้าตำแหน่งเกียร์ถอยปุ๊บนะครับเราถอยหลังนะครับแล้วเรามีสิ่งของอยู่ด้านหลังนะครับ เซ็นเซอร์จะมีการเตือนโดยส่งเสียงร้องนะครับผมโดยส่งเสียงร้องนะครับนะฮะเมื่อเราถอยเข้าไปนะครับมีวัตถุนะครับอ่าจะมีเสียงร้องเตือนตีตีตี ได้ยินนะครับแล้วก็จะมีอ่าขึ้นเตือนที่หน้าปัดนะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับว่ามีวัตถุสิ่งของอยู่ด้านหลังนะครับเป็นลักษณะของการกระพริบนะครับผม จะมีสีเหลืองนะครับเมื่อเราอยู่ในระยะนะครับและสีแดงนะครับเมื่อเราใกล้มากเกินไปนะครับจะร้องเตือนติดตลอดนะครับร้องตีติดตลอดเลยนะครับผมอย่างที่ได้ยิน ร้องเตือนในคลิปนี้นะครับ อ่านะครับอันนี้ก็คือเซ็นเซอร์เตือนการถอยนะครับ นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับการนำเสนอเกี่ยวกับเซ็นเซอร์กะระยะนะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ